สวยงาม
เฮียชุนนะครับเฮียชุน เฮียชุนสุโขทัยนะครับ วันนี้ผมต้องได้ดูครบนะครับเฮียชุนเฮียชาเฮียโอนะครับ เฮียโอคนถ่ายนะครับเดี๋ยวต้องได้ดูด้วยนะครับไม่ได้นะครับวันนี้นะครับ ไวเปอร์สี เขาเรียกว่าเหลืองมะนาวนะครับของนายตีนเปนนะครับของพี่เอนะครับ ไม่ได้นะครับเห็นยิ้มยิ้มอย่างนี้ต้องบินนะครับนี่นะครับ เฮียชุนนะครับเฮียชุนนะครับ เห็นน้องๆยอมไม่ได้นะครับ เฮียชุนต้องเอาหน่อยนะครับ มือเซตพี่เอกนะครับพี่เอก เฮียชุนนะครับเฮียชุนวันนี้ สุโขทัยลมไม่มีอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับพี่
โอ้ยอย่างนี้ตลอดเลยครับ
มีบางทีก็แรงจน
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีลมใช่ไหมครับพี่แถวบ้านผมบางบ่อนี่แม่งอู้เลยครับลมทะเลครับแม่งอู้ นี่นะครับ first อ่า first ครับ เฮียชุนไปแล้วนะครับวันนี้ฟ้าใสนะครับแล้วก็อากาศเป็นใจนะครับไม่มีลมเลยนะครับแต่ว่าเจ็ตอาจจะยากนิดนึงตอนลงหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีลมน่าจะยากหน่อยนึงหรือเปล่าครับ
ครับผมเจอแล้วอยู่หลอกตู้เย็น อันนี้เทสอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นไร
นี่นะครับเฮียชุนนะครับ
เห็นไหมสายตาคนแก่นะเฮียต่ำๆหน่อย ดูนี่ไม่ต้องแหงนด้วย
นี่เราตามอายุเลยนะครับเฮียชุนนะครับต้องไกลนิดนึงนะครับ โอ้นี่ต้องบังแดดให้เฮียชุนด้วยนะครับ
เป็นเลขาครับ
มันมันกวนหลังแว่น
อ๋อมันกลัวหลังแว่นใช่ไหมครับโอ้โหนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเลียนนะครับนี่ของจริงนะครับเป็นกลัวหลังแว่นเฮียชุนนะครับ
มันสะท้อนหลังแว่น
เออใช่
เออเพราะว่าแดดมันแดดมันลงอย่างนี้นะครับอ่าแดดมันแยงตาเฮียชุนนะครับ เฮียชุนก็ผมว่าคนอายุขนาดนี้ที่บินเจ็ตนี่คือไม่ธรรมดานะครับ low pass มาแล้วนะครับ
สวยงาม
เฮียชุนนะครับเฮียชุน เฮียชุนสุโขทัยนะครับ วันนี้ผมต้องได้ดูครบนะครับเฮียชุนเฮียชาเฮียโอนะครับ เฮียโอคนถ่ายนะครับเดี๋ยวต้องได้ดูด้วยนะครับไม่ได้นะครับวันนี้นะครับ ไวเปอร์สี เขาเรียกว่าเหลืองมะนาวนะครับของนายตีนเปนนะครับของพี่เอนะครับ ไม่ได้นะครับเห็นยิ้มยิ้มอย่างนี้ต้องบินนะครับนี่นะครับไม่ได้เลยนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ นี่นะครับ
เดี๋ยวให้น้องก็โชว์ก่อน
<laughs> สนามสุโขทัยนี่ผม ผมไม่ได้มานานผมว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับลงเครื่องบินเจ็ตได้นี่ก็คือก็ต้องเขาเรียกว่าไงรู้เหลี่ยมพอสมควรนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเหลี่ยมนี้จะมีจะมีต้นไม้เยอะนะครับนี่เขาตัดซะเหี้ยนเตียนเลยนะครับ เฮียชุนมาแล้วนะครับ
เอาเหรอมาพรุ่งนี้เหรอ
สวยงามครับ วันนี้เสียดายนะครับพี่สุกิจไม่อยู่นะครับแกไปส่งลูกสาวหรืออะไรสักอย่างนะครับไม่งั้นผมได้แซวกันแหลกนะครับ ตอนขึ้นลงนี่ผมแซวยับเลยนะครับ
มันจะเลย ปั๊มเลโต้ มันจะเลยจุดที่หมอเมฆไปเรียกเครื่องบินมาเลยไปหน่อยนะ
โอ้ไปแล้วนะครับ พี่โอนี่คือ แปดจุดห้า โลเหมือนกันเลยเปล่าพี่ ใช่ไหมครับ โอ้แต่ลำลำนี้น่าจะหิ้วกว่าปะ ช้ากว่า
เออก็
เพราะเพราะพี่โอมีลำนี้ด้วยนี่ผมผมจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ต่างกันไหมพี่ถาม feeling ก่อน
ก็อันนี้เขาจะ เขาจะใหญ่แต่เขาเบา คือถึงว่าความแม่นยำในการบินก็ไล่เลี่ยกัน
ก็คือพี่จะบอกว่าลำนี้อาจจะง่ายกว่าเครียดน้อยกว่า
อ่า
หรือเปล่า
ถ้าบินจริงๆแล้วก็พอกันนะผมว่า
ก็คือไม่ต่างกัน
Aventi กับตัวนี้พอๆกันใช่ครับ
ก็แสดงว่านี่ก็ออกมาแบบบาดี
เขาออกแบบมาดีมาก
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ใช่
ราคาไม่แรงเลยนะ
ราคาไม่แรงไงใช่มันดีตรงนี้ไง
พี่คิดดูพี่เอ๋ไม่ให้ผมจับอ่ะ
แต่เขาแข็งแรงมาก
ผมไม่เคยบินเจ็ตอ่ะให้ผมจับเราเนี้ยที่ศาลายา
อืม
ใช่ไหมผมบินได้เฉยเลยบอกให้พี่พี่ใจขนาดนี้เลยเหรออีกผมไม่มีตังค์ซื้อให้นะเออ
<laughs> โอ้โหน้องนี่ถ้าบินเจ็ตนี่ต้องเก่งมากๆเลย
โมโหไม่ไม่หรอกพี่ไม่หรอกพี่อ๋อนี่จะ
<laughs>
landing นะครับ
ทำเตรียมตัว landing แล้ว
ผมไม่ได้มาที่นี่สองปีนะครับพี่ๆก็
เป็น landing gear แล้วฮะ
ยังน่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็รดน้ำเครื่องบินทุกวันนะครับใหญ่ใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับ
<laughs>
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับขิงกันไปขิงกันมาแม่งใหญ่ชิบหาย
ผมอัพโหลดให้แล้วนะของน้องเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
กำลังทยอยอัพโหลดขึ้นไป
นี่นะครับวันนี้มานะครับมาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับชอบแบบนี้นะครับเหมือนมาเราไม่ได้ meeting นะครับมาแบบ ตามที่พี่มาบินกันปกตินะครับ
อ๋อ
สวยงามครับ สวยงามครับ โอ้โหมีกระเด้งหน่อยนะครับมีอัพไปนิดเบรกนะครับเบรกนะครับ ใจคอพี่จะไม่ต่อแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต่อรันเวย์
ไม่ต่อแล้วนะ ไม่ต่อแล้วนะโอเคนะคือต้องต้องปรับปรุงเขาเรียกไงพัฒนาฝีมือใช่ไหม เมื่อก่อนนี่แม่งเออะต่อเออะต่อแล้วครับไม่ต่อแล้วนะครับต้องปรับปรุงนะครับ
ถ้าตั้งดับเลย idle มันเยอะแล้วมันไม่มีลมช่วย
เฮียไม่ idle มันเยอะไปเฮียมันลงมา
มันตั้งไม่ได้อ่ะ
เอาเหรอ
ตั้งได้ตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวดับ
idle ตั้งดับ
อ๋อถ้าเกิดว่าลึกเกินเดี๋ยวดับใช่ไหมครับพี่เอก ห้าหมื่นแล้วครับพี่ idle
ห้าหมื่น
เพราะว่าผมว่ามันน่าจะลึกได้กว่านี้อีกเนาะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่
ไฟขาด
อ๋อนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้ดูระดับอบตไปแล้วนะครับหมายถึงว่าผมบินนะครับเดี๋ยวมาดูระดับ ระดับแบบเหนือก็อบตไปอีกหน่อยครับลำนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวติดตามครับ